ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ Reset Network นะครับ Network ของเครื่องเอ่อ พี ซี Notebook Computer นะครับ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Windows สิบ นะครับ ก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็น Windows สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับวิธีการ Reset Network นะครับ เจ้า Windows สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาที่ Start เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา แล้วก็มาที่ Setting นะครับผมอ่า Setting ก็มาที่ Network and Internet นะครับอ่ามาตรงนี้ก็จะเจอ Internet นะครับผมอ่า Public นะครับ สามารถเช็คดูได้นะครับว่าตอนนี้เป็น ไอ พี อะไรอยู่นะครับผมอ่า local อะไรนะครับอ่าอันนี้นะครับ Speed สูงสุดอ่าพันทับพันนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้สามารถเช็คได้นะครับ ไอ พี ของเครื่องนี้นะครับ โอเค ไอ พี address ดี เอ็น เอส นะครับผมอ่าสามารถเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ วิธีการ รีเซ็ตนะครับ ผมก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Advanced Network Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ Advanced Network Setting ก็จะเจอนะครับ ตรงนี้นะครับ Ethernet นะครับ ก็สามารถ Enable ได้นะครับ เพื่อปิดแล้วเปิดได้เลยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาที่เมนูตรงนี้นะครับ อ่า More Setting ตรงนี้นะครับ Network Reset นะครับ ตรงนี้คือ Reset ค่าทั้งหมดของ Network นะครับผม อ่า เวลา Network มีปัญหานะครับ เช่น อ่า ไม่เจอสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม ไม่ได้รับ ไอ พี นะครับ เชื่อมต่อเน็ตไม่ได้นะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ โอเค สามารถมา Reset Network ได้ที่ตรงนี้นะครับ Network Reset นะครับ เมนูที่ สาม ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะให้เรานะครับ คลิก Reset Now นะครับผม พอ Reset Now เสร็จนะครับ มันก็จะทำการ Reset ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี Wi-Fi รหัสผ่านอะไรทุกอย่างนะครับ มันก็จะรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นทั้งหมดนะครับ แล้วมันก็จะปิดเครื่องนะครับ รีสตาร์ทเครื่องทันทีนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็มากดที่ Reset Now ได้เลยนะครับผม แล้วมันก็จะรีเซ็ตค่าอินเทอร์เน็ตให้กับเรานะครับ แล้วก็จะรีบูตเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ต Network นะครับผมใน Windows สิบ ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะเป็นวิธีการคล้ายๆกันนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตให้เลยนะครับผมอ่า โอเคครับผมก็มาสรุปนะครับผมเข้าไปตรงไหนบ้างนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Start คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Setting ไปที่ Network and Internet นะครับผม แล้วก็ไปที่ Advanced Network Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Network Reset อ่าแล้วก็กด Reset Now นะครับ เครื่องมันก็จะ Restart อัตโนมัตินะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Reset Network นะครับ การ Reset Network นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel